สวัสดีค่ะ พบกับน้องยูอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ด ช.เอราวัณนครปฐมค่ะ วันนี้จะพามาดูเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Street ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทค่ะ คันนี้มีทั้งหมดด้วยกันสีสีค่ะ คือสีขาว สีดำ สีเงินนะคะ แล้วก็มีสีน้ำเงินค่ะ คันด้านหลังที่จอดโชว์นี้จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้มีชุดแต่งพิเศษกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้แต่งพิเศษอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มที่ด้านหน้าเลยจ้า ด้านหน้าของเรานะคะ ลูกค้า request มาขอกระจังหน้ามาสแตงนะคะ โดยการเปลี่ยนตัวนี้ค่ะจากโลโก้ฟอร์ดเป็นตัวม้านะคะ ยังคงใช้กระจังหน้าเดิมค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะขีบสีแดงนะคะ แล้วก็พิเศษสุดเลยค่ะ คันนี้เปลี่ยนไฟเป็นไฟมาสแตงนะคะ ไฟมาสแตงอันนี้ขอบขอบโคมจะเป็นสีแดงค่ะ นี่ตามรูปเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มในส่วนของไฟตัดหมอกเข้ามาด้วยค่ะ ส่วนมาดูที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ล้อของเรานะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อของเลนโซนะคะ สเปคของแม็กก็คือ ดี วัน เอส แอล นะคะ ยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นยางรุ่น ดี วัน ยังคงนี่ค่ะ สติกเกอร์ สองสีอยู่เหมือนเดิมค่ะ ก็คือสติกเกอร์สีขาวตัดสีแดงนะคะ ทำให้ดูเท่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาพร้อมกับนี่ค่ะ เบ้ามือจับสีดำด้านนะคะ เขียนคำว่า Ranger ค่ะ แล้วก็แถมในส่วนของกันสาดให้ด้วยค่ะ นี่ ส่วนที่ด้านหลังนะคะ คันนี้จะพิเศษสุดๆเลยค่ะ จะมีข้อฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านค่ะ เขียนว่า Ranger ค่ะ แล้วฝาท้ายของคันนี้นะคะ พิเศษสุดเลยค่ะ ลูกค้าติดในส่วนของนี่ค่ะ โช้คอัพฝาท้ายนะคะ แค่ลูกค้าค่ะ เปิดฝาท้ายมานะคะ ฝาท้ายก็จะลงมาเองโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของ เอ็กซ์ แอล Street นะคะ อยากแต่งซิ่งแบบเจ้าคันนี้นะคะ มาคุยกับเราได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ด ช.เอราวัณนครปฐมนะคะ เดี๋ยวน้องยุงจะทิ้งที่อยู่ของโชว์รูมไว้ด้านใต้นะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ที่ด้านใต้นี้นะคะ ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ